โน่ ผลบอลเมื่อคืนครับ แมนยู สุดจัด ด็อกเตอร์แรชฟอร์ด ยิง นี่ อย่างคมอ่ะ เดอะหมุนฮะ เรียกจุดโทษ แล้วก็ลุกมายิง โห นี่มันสไตล์บราซิเลียนชัดๆ แอนโทนี R9 โรนัลดินโญ่อะบราซิเลียนครับ ร่างทองอ่ะ แอนโทนีร่างทอง อยากเจอ บาเยิร์นแหละ เล่นแบบเนี้ย แอนโทนีอ่ะ อยากเจอบาเยิร์นเลย อยากเจอมาดริดอ่ะ กานาโชอ่ะกานาโชก็โอ้โห สุดจัด ติดอย่างเดียว สกอร์เยอะแยะ มึงไม่พากันยิง โอ้ ตาย 5-0 6-0 8-0 9-0มึงก็ไม่ยิง มายิง 7-0 หัวจะปวดไอชิบหาย โอ้โดนล้อขนาดกูชนะกูยังโดนล้อเนี่ย เออ ไอ้บ้า